ผู้ชมค่ะวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญนะของเราชาวแกรมมี่ค่ะ วันที่ 11 เดือน 11 นะคะ ครบรอบ 42 ปี แล้วก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ 43 นะคะ ภายใต้แนวคิดมาร่วมเดินทางต่อไปด้วยกันด้วยพลังบวกของพวกเราค่ะ Go Together with Positive Synergy เมื่อช่วงเช้านี่ที่ภาพคุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครึกครื้นมากนะคะ บรรยากาศอบอวลไปด้วยพลังแห่งความสุขค่ะนำทีมโดยคุณไพบูลย์ดำรงชัยธรรม ประธานกรรมการบริษัท GMM GRAMMY จำกัดมหาชน พร้อมคณะผู้บริหารค่ะ ศิลปินก็มีทั้งพี่เบิร์ดธงชัย ครูสลาคุณวุฒิพี่ตู่นันทิดา พี่นิโคเทริโอ พี่นัทมีเรียนี่มีพี่พลพลด้วยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงนักแสดงจากช่องวัน 31 นักแสดงจากเชน 2561 นักแสดงจาก GMM TV DJ จาก GMM Media รวมไปถึงพนักงานค่ะ ร่วมทำบุญถวายเพลพระสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคล ทุกคนอิ่มบุญอิ่มใจ สะท้อนถึงพลังบวกของคนแกรมมี่ค่ะ
แกรมมี่วันนี้ก็เดินทางมาถึงปีที่ 42 ละ เป็นการเดินทางที่ค่อนข้างลำบาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้เนี่ยเราต้องผจญภัยกับเรื่อง disruption ไม่เพียงแต่การแข่งขัน เราจะต้องสร้างผลงานให้ดี จะฝากรัฐบาลนิดหนึ่งว่าอุตสาหกรรมบันเทิงขณะนี้อยู่ในช่วงที่ลำบากในหลายประเทศเนี่ยถือว่าอุตสาหกรรมบันเทิงเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่มีทรงพลังที่จะช่วยสร้างสรรค์ในเรื่องเศรษฐกิจให้ประเทศได้ เรามีทรัพยากรของประเทศนี้ในอุตสาหกรรมนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลจะเมตตาประชาชนจะเข้าใจ คงต้องส่งเสริมอุตสาหกรรมนี้ เราเป็นยานพาหนะที่จะนำพาซอฟต์พาวเวอร์สินค้าทุกอย่างการท่องเที่ยว อุตสาหกรรมทุกอุตสาหกรรมให้ออกไปประจักษ์ในต่างประเทศ
บริษัท GMM GRAMMY จำกัดมหาชนนะคะ ไม่ได้แค่สร้างเสียงเพลงหรือว่าความบันเทิงเท่านั้นค่ะ แต่เรายังสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนอีกมากมาย เพื่อส่งต่อพลังบวกให้กับคนรอบข้าง แล้วก็สังคมด้วยความตั้งใจจริงค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ